เลือกงานแล้วค่ะออกกำลังกายต่อวันนี้จะลงไปเอาของฉลังก่อนก็เดินลงเหมือนเดิมอันน okay. ี letter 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 MM. ้ชั้นหนึ่งแต่ว่าก็จะถึงชั้นจีก็ต้องใช้เวลานานสรุปแล้ววันนี้เดินเยอะกว่าเดิมนะก มาเอาค่าไฟกับค่าส่วนกลางไปต่อจ้าเจออยู่ไหนนะวันนี้จะเดินจากชั้นชั้นเอ็มก็คือตรงนี้นะนี่เลขสองเกี่ยวเลขสาม่เกี่ยว,เ,มมเ,ยวเอาจ้าเริ่มเลยชั้นเอ็มค่ะเริ่มไป เราจะเดินไปถึงชั้นสุดแล้วก็ไปชั้นหนึ่งไปต,ต่อจ้าจะเล่าเรื่องเต้าให้ฟัง,งเรื่องอะกันระหว่างไปเรื่องอยู่ว่าเจลวงเจลวงขายข้าวแกงขายข้าวแกงให้ทุกคนในตึกนี้นได้กินพวาก๊อกซีทอะไรเนี่ยทีเนี้ยเจลวงเขาไม่ขายละแล้วเราก็ไม่มีอะไรกินเลยที่เป็นแบบข้าวแกงแล้วทีเนี้ยก็ไม่ค่อยมีอะไรขายอยอืยทีนี้ก็เกิดความคิดว่า เอ๊เราจะทํางานควกกะดีป่ะ,อะตอนเช้าไปทํางานกับเจ๊ทำงานกับที่ออฟฟิศตอกนกลางคืนไปทํากับเจ๊รวมไปทํากับข้าวข้าวแกงแต่ประเด็นก็คือลืมลืมไปป่ะตัวเองทำกับข้าวไม่เป็นไปคุกหนื่งแล้วก็ขำคิดได้ยังไงว่าเอ๊ทำกับข้าวไม่เป็นแ้จะไปช่วยเจ๊รวมเจ๊รวมนี่จะไม่ถามหรือวะหนูว่า,าทำมาอ่างนู้ เราคงรู้จักตัวเองไม่มากพอตอนน <dunno>. ี้ถ <that> really ึงชั้นที่เจ็ดละเราจะเดินถึงชั้นที่หกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยถ้าสะดุดล้มทำไงถ้าได้ยิได้ยินเสียงหอบแบบก็คือไม่อยูนะก็ยังเดินต่อแต่โชคดี นี่นี่อีชับสิบสามเสร็จแล้วถ้าเราเป็ทุกวันเราจะแข็งแรงไหมแข็งแรงดิแล้วทำคอนเทนต์แบบนี้ได้เหรอเราได้ออกกกำลังกายนะใครจะมาดูคอเนเทนต์กากๆอย่างเราไปไปไปทุกคนสิบสิบเทไรแล้วสองไปจ้าไปต่อจ้าได้ละ ส mm. ี่แล้วองชั้นหรือะอีกสองแห่เอาอะโอ้ยทำอะไรอยู่นี่